ขนลุกทั้งตัว ญาณหยั่งรู้หลวงปู่ศิลาสิริจันโท รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เหตุเขตชายแดน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หยั่งรู้มองเห็นวิกฤตชายแดนไทย ในยุคที่ข่าวสารไหลเร็วเหมือนกระแสไฟฟ้า มีเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้คนไทยต้องหยุดชะงัก และใคร่รู้ นั่นคือญาณหยั่งรู้อันน่าทึ่งของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท แห่งวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวที่น่าอัศจรรย์นี้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าญาณหยั่งรู้คืออะไร ในทางพระพุทธศาสนา ญาณหยั่งรู้หรือที่เรียกว่าอภิญญา หมายถึงความรู้เหนือธรรมดา ที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์สามารถบรรลุ ได้ผ่านการเจริญสมาธิอย่างลึกซึ้ง ญาณหยั่งรู้ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่เราจะเล่าให้ฟังนี้ ดูเหมือนจะสอดคล้องกับทิพจักษุญาณหรือการมองเห็นอนาคต เรื่องราวหนึ่งเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ค่ะ เป็นวันจันทร์ที่แสนธรรมดาของเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แต่สำหรับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท วันนี้กลับมีความหมายพิเศษ เมื่อท่านได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงการบริจาคธรรมดา แต่เบื้องลึกแล้วกลับเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตที่จะเกิดขึ้น ท่านได้มอบเงินบริจาคจำนวน สองล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ บาท และข้าวสารจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ให้กับกองทัพภาคที่สอง โดยมีพลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคสองเป็นผู้รับมอบ ณกองบัญชาการค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานคือคำพูดของหลวงปู่ศิลาในวันนั้น เงินสองล้านบาทนี้อยู่กับอาตมาไปก็คงไม่ได้ใช้ หลวงปู่ขอมอบให้ทหารทุกนาย เพื่อปกป้องประเทศ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนจะต้องเสียสละเวลา จากบ้านจากครอบครัวมาไกล เพื่อดูแลอธิปไตยอันเป็นที่รัก เงินจำนวนนี้อาจจะไม่มากมาย หากเทียบกับการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆ แต่หลวงปู่ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนาย ที่ปฏิบัติภารกิจอยู่แนวชายแดน คำพูดเหล่านี้ฟังดูเหมือนการให้กำลังใจทั่วไป แต่พอมองย้อนกลับไป กลับเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในคำพูดของหลวงปู่ศิลาคือ ประโยคนี้ค่ะ หวังว่าเงินจำนวนนี้กับข้าวสารจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กระสอบ จะสามารถสร้างขวัญและกำลังใจไม่มากก็น้อย ให้กับทหารผู้กล้าของเรา คำว่าทหารผู้กล้า และการเน้นย้ำถึงขวัญและกำลังใจ ในช่วงเวลานั้น ดูเหมือนท่านจะรู้ล่วงหน้าว่าทหารไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความกล้าหาญ เพียงแค่สองวันเท่านั้นค่ะ หลังจากที่หลวงปู่ศิลามอบเงินและข้าวสาร เหตุการณ์ประทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชา ก็เกิดขึ้น โดยมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย ที่บริเวณชายแดนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี สาเหตุของความขัดแย้ง เกิดจากการที่ทหารกัมพูชา ขุดคูเรตยาว หกร้อยห้าสิบ เมตรจากต้นสัตบรรณถึงสามแยกลาว ซึ่งเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เป็นครั้งที่สอง หลังจากที่เคยมีการเจรจาให้ถอนกำลังออกไปก่อนหน้านี้แล้ว สถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชา ในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในภาวะตึงเครียดมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการยั่วยุด้วยความตั้งใจของทหารกัมพูชา โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปราสาทโบราณตามแนวชายแดน ล่าสุดกองทัพภาคที่สองได้มีการพูดคุยกับทหารกัมพูชาเพื่อลดการเผชิญหน้าและป้องกันการปะทะโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกและช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาน่าทึ่งคือ ความแม่นยำของการเตรียมความพร้อมล่วงหน้า การที่ท่านมอบเงินและข้าวสารให้กับกองทัพภาคที่สอง เพียงสองวันก่อนเหตุการณ์ปะทะ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องบังเอิญ คำพูดของท่านที่ว่าเหมือนหลวงปู่ศิลารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ชายแดน หรือท่านอาจนิมิตเห็นเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาปะทะประเทศไทย แสดงให้เห็นถึง ความเชื่อของผู้ที่มีต่อญาณหยั่งรู้ของท่าน หลวงปู่ศิลาได้ระบุอย่างชัดเจนว่าเงินที่มอบให้จะนำไปใช้ในการจัดสร้างที่พักในฐานที่มั่นของกองกำลังสุรนารี ที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดน จัดซื้ออุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ที่ยังขาดอยู่ในการปกครองอธิปไตยของประเทศ จัดหาเครื่องมือต่างๆภายในฐานปฏิบัติการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทหาร การวางแผนเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าท่านมองเห็นภาพรวมของความต้องการในอนาคตอย่างชัดเจน เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาสอนให้เราเห็นว่าความสำคัญ การเตรียม พร้อมการที่ท่านมอบทรัพยากรล่วงหน้า แสดงให้เห็นถึง หลักคิดที่ว่าการป้องกันดีกว่าการแก้ไข ในยามที่สถานการณ์ยังสงบ การเตรียมพร้อมจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเมตตาต่อผู้พิทักษ์ประเทศ คำพูดของท่านที่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนต้องเสียสละเวลาจากบ้าน จากครอบครัวมาไกล แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจ และเมตตาต่อการเสียสละของทหาร ท่านไม่ได้มองแค่ปัจจุบัน แต่มองไปถึงอนาคตที่อาจเกิดขึ้น การวางแผนล่วงหน้าเป็นสิ่งที่ผู้นำ และผู้ที่มีความรับผิดชอบควรเรียนรู้ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสาร เทคโนโลยี และการเมือง โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาทำให้เราตระหนักว่าปัญญาและสติปัญญายังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการนำทางชีวิต การเตรียมพร้อมด้วยใจที่เมตตาและการมองการไกล สามารถช่วยลดความเสียหายได้ ความเชื่อและความศรัทธายังคงมีบทบาทสำคัญในสังคมไทย เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าของคนเหนือธรรมชาติ แต่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญ ของการเตรียมความพร้อมด้วยปัญญา การเมตตาต่อผู้อื่น การมองอนาคตหรือความรับผิดชอบ การใช้ทรัพยากรเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าเราจะเชื่อในเรื่องญาณหยั่งรู้มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่ปฏิบัติไม่ได้คือความตั้งใจดีและการกระทำ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมของหลวงปู่ศิลา การที่ท่านใช้ทรัพยากรส่วนตัวเพื่อสนับสนุนการปกป้องประเทศชาติ เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับทุกคนในสังคม ในยุคโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่เพียงแค่ข้อมูลข่าวสาร หรือเทคโนโลยี แต่เป็นปัญญาความเมตตาและความมองเห็นการไกล เหมือนที่หลวงปู่ศิลาแสดงให้เราเห็น เรื่องราวนี้จัดทำขึ้นจากข้อมูลข่าวสารที่มีการรายงานค่ะ และเป็นการนำเสนอมุมมองเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ได้เจตนาสร้างความเชื่อใดๆ แต่ ต้องการให้ผู้ฟังได้ใช้วิจารณญาณในการพิจารณาค่ะ มหานครจะกลายเป็นเมืองบาดาล หลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิชื่อดัง ท่านเตือนว่าจะเกิดน้ำท่วมกรุงเทพมหานครครั้งใหญ่ ในรอบประวัติศาสตร์ สามสิบ ตุลา สองห้าเจ็ดสาม ผู้คนจะอพยพย้ายไปอยู่เขาใหญ่กันหมด โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิที่โด่งดังสายกรรมฐานแห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของการมีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้า อีกทั้งสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศาสนิกชนทั้งหลาย และเหล่าคนดังต่างพากันมากราบไหว้สักการะจำนวนมาก โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิหารแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้มีพิธีจัดพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมี พระศรีอริยวาระที่สอง ซึ่งในวันนั้นหลวงปู่ศิลาก็ได้กล่าว เตือนศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ภายในงาน หลวงปู่ศิลาเตือนให้ทุกคนระวัง อุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ เป็นเมืองบาดาล โดยทุกคนจะหนีภัยอพยพไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา และในปีนี้นั้นเอง ที่ดินก็จะมีราคาแพงเท่าตัว ขนาดที่ว่าขายกันวาละหลักล้านอีกด้วย สำหรับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปัจจุบันอายุของท่าน เจ็ดสิบเก้า ปี บรรพชาเป็นสามเณรตอนอายุ สิบห้า ปี ก่อนอุปสมบทเป็นพระมหานิกายเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบุรพาธิราม จังหวัดร้อยเอ็ด อีกทั้งท่านมุ่งมั่นศึกษาปริยัติจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเปรียญธรรมหกประโยค และได้รับพัดเปรียญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และคำทำนายนี้ยังตรงกับพระเกจิชื่อดัง หลวงปู่สังวาลผู้ที่ทำนายไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว คำทำนายเตือนภัยเหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงปู่สังวาลที่น่าสะพรึง เหตุการณ์ที่ใครๆย่อมไม่อยากให้เกิดขึ้น จากคำทำนายท่านสนทนากับหลวงพ่อสนองไว้ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศไทย หลวงปู่สังวาลแห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านบอกหลวงพ่อสนอง เจ้าอาวาสวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี ซึ่งท่านเป็นพระลูกศิษย์ ท่านเตือนเรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ หลวงปู่สังวาลพูดให้ฟังว่า สนองไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะเป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี่น้ำท่วมมาก ท่วมถึงสี่ชั้นเลยนะ สนองเตรียมน้ำมันไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพนี่ ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน แล้วไฟดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ